ครับวันนี้ก็นอกสถานที่กันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ แล้วก็ อืมมาอัปเดตนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะฉีดเข็มที่สองไป แต่ว่าก่อนที่จะ ไปรีวิวถึงเข็มที่สองเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ คือ เดี๋ยวจะให้ดู body ก่อนนะครับ คือพวกนี้ ส่วนตรงกล้ามตรงนี้ทุกอย่างนะครับ ผม firm มาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่าขึ้นง่าย แล้วก็ ขนรักแร้เนี่ย <laughs> ผมมีอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้โกนหรือว่าถอนเลยนะครับ อืม ผมจะออกกำลังกายทุกครั้งก็คือต่อยมวยนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์อยู่ที่บ้านเลยนะครับ ทุกอย่างเลย ก็จะเล่นอย่างนี้ทุกครั้งที่ ที่ ว่างหรือ หลังเลิกงานดึกแค่ไหนก็เล่นนะครับ ก็อ่ะคราวนี้ก็มาเรื่องที่อัปเดตแล้วกัน ตรงนี้คือชัดสุดแล้วนะครับ เท่าที่มี ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็เสียง แน่นกว่าเดิม รู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็กังวานกว่าเดิม สิว หัวเยอะที่สุดเลยครับ ตรงนี้ รอบๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงหลัง นะครับโหตรงหลังนี้แบบ คันมากต้องหาสเปรย์มาฉีดนิดนึง <laughs> สเปรย์อะไรก็ไม่รู้ให้แฟนหามาให้นะครับ แล้วก็ ฉี่ก็คงความฉุนที่เป็นอมตะมากนะครับ ฉี่ อืมกลิ่นตัว อ่ากลิ่นตัวกลิ่นตัวนี่ เราจะไม่รู้สึกเองต้องให้คนอื่นเนี่ย มาเป็นคน บอกเราว่า เฮ้ย เอ้ย Chinz กลิ่นตัวออกว่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกอายๆนะเฮ้ยเราไม่เคยมีกลิ่นตัวว่ะอยู่ดีๆเรามีกลิ่นตัวก็เลยแบบ ตาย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 แบบเอ้ยมีกลิ่นตัวแล้วเว้ยอะไรเงี้ย โอเคก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าเข้าไปในบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา sound check ในการร้องเพลงสดๆให้ ฟังดูว่า เอ่อจากคลิปก่อนหน้านี้แล้วมาคลิปเนี่ย หรือว่าไปเพลงที่แบบว่าเป็นของวงของ Chinz หรือว่าวงที่ Chinz cover ไว้ครับ เสียงมันต่างกันมากแค่ไหน โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ อ่ะโอเค ขึ้นมาบนห้องแล้ว เพราะว่าอยู่ข้างล่างเนี่ย น้องหมานี่กวนมากเลยนะครับ คือนิดหนึ่งนะครับ บ้านผมมาริโอเยอะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบมาริโอมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง sound check กับ เพลง ของพี่ปีเตอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับโทนผมตอนนี้มากเลยนะครับ อืม One two three ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงจะมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงจะมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด เสียงจะ ลงต่ำกว่าเดิม คือปกติก็เป็นคนที่เสียงแหบแล้วก็ เอ่อโทนนี้อยู่แล้ว แล้วพอ พอหลังๆมาเนี่ยก็คือโทนนี้ตลอดเลยนะครับ ยังไม่ได้ลองขึ้นสูง แต่รู้สึกว่าถ้าขึ้นสูงเมื่อไหร่เนี่ย มีอาการเกร็งทั้งตัวเลยแบบกลัวเฮ้ยไปไม่ถึงแน่นอนอะไรเงี้ยครับ มันยังไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะใช้เลนส์เสียงที่สูงขึ้นไปนะครับ ก็ อ่ะโอเคแล้ว หมดอันเนี้ยแล้วรอดูว่าเอฟเฟกต์จากเข็มที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน แล้วก็ขอบคุณที่ ถามไถ่กันมานะครับ คือไม่รู้ไม่ผิดนะครับ ก็มีอะไรแล้วก็แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ดีกว่าไป เอ่อ ไปหาฉีดเอง ไปหากินเอง หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างต้องผ่านกระบวนการของแพทย์นะครับ เราออกมาเพื่อ เอ่อบอกในสิ่งที่เราเป็นเนี่ย ให้คนอื่นรับรู้ว่าเรา เปลี่ยนแปลงไปยังไง เราต้องทำอะไรบ้าง เราต้อง เอ่อดูแลตัวเองยังไงบ้างอะครับ ไม่ใช่แบบ อยากจะเป็นแฟชั่นเราก็ทำ โอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ